สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตคิวติดตั้งหน้าร้านให้ดูนะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็นการติดตั้งหลังคาแครี่บอยนะคะ ตัวนี้เป็นรถนาวาร่า4ประตูตัวเก่านะคะ ติดตั้งหลังคารุ่น G3
โคตรยัง ไอ้นุ่มตัวนั้น เออ วางโทรศัพท์ไปแม่งข้าวเดียวแม่งเขา หาว่าลูก
ไอ้นุ่มบ่
เออ
นุ่มเนี่ย
กินเราก็ต้อง
เอาเรือแข่งคู่เลยมา
แล้วอ่ะ
อย่างว่าเสียขึ้นเลยเนาะว่ะ
เออจะตียังเต็มเลยคัดเขามาอยู่
เรือเอารถแล้วกู
เห็นยังไงเขาเห็นเลยพวก
แม่
แม่ในพ่อมา
ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ จุดเด่นคือต่อเซ็นทรัลล็อกเวลาลูกค้าล็อกรถแครี่บอยก็ล็อกด้วยนะคะ หลังคามีหลายรุ่นหลายแบบเลย ลูกค้าอยากได้แบบไหนสามารถทักสอบถามในเพจได้นะคะ
ว่าได้ความรู้ทับเรื่อยแล้ว ลายแบบลายตัวนี้ คุณเราไม่ได้จับ มันยิ้มเดียว เป็นไปตัว
ว่าอันนี้ไม่แจ้งอันนี้เห็นอีก โอ้โห พูดอะไรว่าเยอะมาก
ตัวนี้จะมีไฟหรี่ไฟเบรกนะคะ การติดตั้งจะใช้เป็น C-clamp ล็อกนะคะ ไม่เจาะตัวรถ
เกี่ยวหมากก็ได้เนาะ
แน่นอนครับแต่ไม่ได้
ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งหลังคาแครี่บอยสอบถามได้นะคะ หลังคามีทุกรุ่นทุกสีเลย หลังการติดตั้งทางร้านมีรับประกันงาน1 ปีนะคะ หากลูกค้าใช้ไปแล้วมีปัญหาการใช้งานน้ำรั่วไฟไม่ติดกุญแจไม่ล็อกลูกค้ากลับมา service ที่ร้านได้นะคะ ติดตั้งเสร็จแล้วทางร้านมีใบให้ลูกค้าไปแจ้งต่อเติมที่ขนส่งด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดเข้ามาแล้วสามารถทักสอบถามในเพจได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถนาวาร่า4ประตูนะคะ อันนี้จะเป็นงานที่ลูกค้าสั่งจองสั่งทำสีไว้นะคะ หลังคามีหลายรุ่นหลายแบบเลย ลูกค้าสามารถทักสอบถามในเพจได้เลยนะคะ ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ วันติดตั้งใช้เวลา 1-2 ชั่วโมง ลูกค้ารอรับรถได้เลย
โอ้ย โอ้ย จ้างคน ต้องไปทั่วไปเนาะ โอ้ยไปแม่ว่า
อืม
แย่ก็ได้ว่าไงหมูเสียเลย แม่ผมจำแม่เลยนะ แม่ได้ไหนตัวเล็กใช่ครับตัวเนี้ย
เออ ความไปห้องนี้
เสียบอตอบเอง
ว่ายังไปเอาอะไรลุก
ว่าเมื่อไหร่คนรู้จักอยู่ เจ้าทักเขาให้ขอเป็นเพื่อน อบอุ่นได้ในเส้นผู้เฒ่า โอ้ เจ้าใจจริงเลยเส้น รู้ได้หลายอย่างใจดีใจกันนะเจ้าที่ดีใจ เจ้าได้ยังแล้วจะสูงไปห่างเลย
มันมากระจายเลยเนี่ย
คุณที่ชิ้นเนี่ยหาชิ้นนะ
โอ้ยกำหำกันเฮ็ดต้องจะไปกำหำกัน
อยู่ใครอยู่มันอยู่ใครอยู่มัน คุณเมียได้บอกว่าที่ เราจะขี่ได้เหรอ เกี่ยวยาอ่อน
แล้วจะเอาเรือเลี้ยงเขาเลี้ยง
เดี๋ยวไอ้ลงไปตีชื่อมันเลย
ไปกับ ถึงเพี้ยนดีทุกมือดี ลงไปเดี๋ยววัดบ้านหา
ตัวนี้จะเป็นรถนาวาร่า4ประตูนะคะ ติดตั้งหลังคารุ่น G3 หลังคารุ่นนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ จุดเด่นคือต่อเซ็นทรัลล็อก เวลาลูกค้าล็อกรถแครี่บอยก็ล็อกด้วยนะคะ
มันหาที่มันขึ้นมาแล้วแต่ว่า30-40 ปี ตรงซ้อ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 
การมัดจำจะมัดจำ 2,000 บาทนะคะ ลูกค้า มัดจำ 2,000 บาท บัญชีจะเป็นบัญชีร้านโดยตรงเลย หลังมัดจำทางร้านจะมีบิลสั่งซื้อให้ลูกค้านะคะ ส่วนที่เหลือลูกค้าชำระวันติดตั้งได้เลย จะเป็นโอนเงินสดบัตรเครดิตทางร้านก็รับนะคะ หลังมัดจำแล้วทางร้านทำสีเตรียมงานรอประมาณ1สัปดาห์นะคะ ลูกค้า ถ้าเสร็จก่อนทางร้านจะโทรนัดวันติดตั้งนะคะ ส่วนเรื่องสีทางร้านส่งอู่สีรถยนต์โดยตรงเลย ที่ตัวรถลูกค้าจะมีรหัสสีอยู่นะคะ ลูกค้าทักสอบถามในเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินส่งรูปส่งรายละเอียดให้ดูนะคะ หลังคาจะมีหลายรุ่นหลายแบบ ลูกค้าเลือกหลังคาแล้ว การมัดจำจะเป็นการโอนนะคะ จะเป็นบัญชีร้านโดยตรงเลย ลูกค้าทักสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะ ถ้ามีสีอยู่แล้วก็จะไม่ต้องเสียค่าสีนะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็นร้านเดียวกันทั้งหมดนะคะ ลูกค้า ทางร้านสต็อกหลังคาไว้สำหรับทุกรุ่นเลย ร้านเราเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ หลังการติดตั้งทางร้านมีบิลให้ลูกค้าไปแจ้งต่อเติมที่ขนส่งด้วยนะคะ แล้วก็มีรับประกันงาน1 ปีด้วย อยากติดตั้งหลังคาแครี่บอยฝากร้านพวงเจริญการช่างไว้ด้วยนะคะ